สุขสันต์วันตรุษจีน นี่เราเองเจ้าแมวนรกในชีวิตจริง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวันตรุษจีนให้ฟัง เอาละนะ มีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่สงบสุขมากๆ ชาวบ้านเขาต่างทำพืช ทำไร่ ทำเกษตรกร และก็มีเด็กๆที่ชอบเต้นกันด้วยนะ ใช่ เต้นกันโย่ๆเลย ใช่ อย่างนั้นแหละ เออ จบบริบูรณ์ซะเมื่อไหร่ล่ะ มีอยู่วันหนึ่งที่ชาวบ้านก็ต้องอพยพ หน้าตาไม่ค่อยสู้ดี ต้องอพยพออกจากหมู่บ้านแบบนารูโตะ และก็ต้องกางเต็นท์นอนด้วย สงสารเขาจริงๆ และสาเหตุที่ปูนต้องอพยพนั้น เพราะว่ามีปีศาจตัวหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเหนียน เป็นปีศาจที่ถือดาบแล้วก็มีเขาแล้วก็มีกรงเล็บที่มือด้วย ซึ่งคนที่มาสู้ก็ใช่อย่างที่เห็นเลย เขาก็โดนฆ่าตาย แล้วก็โดนจับกินด้วยครับ ปีศาจเหนียนเนี่ยก็ชอบมาตอนวันตรุษจีนด้วยครับ ทุกคนก็เลยกรี๊ดกันเต็มเลย เช่นดูปูนสิ โอ้ ดูน้องกำปั้นด้วย สุดยอดน่าสงสารจริงๆ เฮ้ แล้วพวกนายจะไปไหนน่ะ จู่ๆชายแก่ก็มา แล้วก็เดินสวนทางกับไอ้พวกนั้น เฮ้ คุณมาที่นี่ทำไม ที่นี่มีปีศาจเหนียนอยู่นะ คุณรู้ไหมอ่ะ รู้ไหม น่ากลัวมากเลยนะ ข้าขอนอนบ้านพวกเจ้าหนึ่งคืนจะได้ไหม แล้วข้าจะรับประกันว่าเหนียนไปแน่นอน โอเคค่ะ งั้นพวกเราขออพยพก่อนนะคะ หลังจากที่ชาวบ้านไปได้ไม่นาน เหนียนก็ได้กำลังดูหาผู้คนว่าแถวนี้มีคนอยู่ไหม จะได้จับกินอย่างน่าสงสาร ฮีฮีฮี และเหนียนก็เจอสิ่งหนึ่งที่ทำให้เหนียนกลัวเป็นอย่างมาก กลัวแบบสุดๆเลย นั่นก็คือกระดาษสีแดงนั่นเองนะครับ และเหนียนก็ได้เห็นว่า เห็นอะไรนะ เห็นบ้านหลังหนึ่งที่สว่างไสวมากเลยนะครับ มันสว่างมากเลย แสบตาสุดๆเลย เหนียนก็เลยกระโดดแล้วก็กระโดดลงมาที่ปราสาทใคร ชายชราก็เลยจุดพลุแบบปึ๊บปิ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 ๊บ ชายชราได้เดินออกมา หลังจากนั้นชายชราก็ออกมาแล้วก็ใส่ของสีแดงที่เตรียมไว้ แล้วก็หัวเราะดัง <laughs> เหนียนก็เลยวิ่งหนีไปเพราะว่าหนวกหูตายนะครับ เมื่อชายชราเห็นว่าเหนียนไปแล้วเขาก็เลยเขียนจดหมายไว้หน้าบ้านแล้วก็หายไปอย่างลึกลับ และสิ่งที่ชายชราเขียนไว้นั่นก็คือสิ่งที่เหนียนกลัว นั่นก็คือสีแดง แสงไฟ และก็เสียงดังนั่นเองครับ หลังจากนั้นจึงมีเทศกาลตรุษจีนขึ้นเพื่อให้เหนียนกลัวและหนีออกไป จบของจริงแล้วครับ บ๊ายบาย